สรุปผลการดำเนินงานเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการปัจฉิมนิเทศนักศึกษา โดยมีนายฉลองโมกสิริ ปลัดอำเภออาวุโส และนายสุเมธีคำลือ นายกเทศมนตรีตำบลเชียงม่วน ในนามคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบห้า คน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงม่วน การศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีนางสาวพัชรชนกอินทิยา เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงม่วน จัดกิจกรรมร่วมกับครูชัยพจน์สมภารและครูปิติพลวงกระโซ่ ณ หอประชุมบ้านสะกลาง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไปและผู้สูงอายุตำบลสะ มีการจัดกิจกรรมทุกวันพุธของสัปดาห์ดังนี้ จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต สมองสำหรับผู้สูงอายุ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ทักษะการอ่าน ฟัง เขียน เรียนรู้เรื่องสำนวนสุภาษิต คำพังเพย และการส่งเสริมการออกกำลังกาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเรื่องการป้องกันไข้เลือดออกจากยุงลาย และกิจกรรมกีฬาพาสนุก วันที่ สิบแปด พฤษภาคม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ในโครงการการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวอำเภอเชียงม่วน หน้าโรงเรียนบ้านนาบัว หมู่ที่ เก้า ตำบลสะ งานภาคีเครือข่าย คณะครูสกรอำเภอเชียงม่วน ร่วมงานภาคีเครือข่ายดังนี้ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ร่วมเวทีสรุปผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย สานสายใยในครอบครัวบ้านไหลทุ่ง หมู่ที่ หก ตำบลเชียงม่วน โดยได้รับการสนับสนุนจากสสส โดยมีนายคเนศคำนนท์ นายอำเภอเชียงม่วน เป็นประธานในการถอดบทเรียนและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการ ร่วมกับผู้นำชุมชนบ้านไหลทุ่ง วันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม ร่วมเป็นวิทยากรโครงการค่ายเยาวชนป้องกันยาเสพติด ตำบลสะ ณ ห้องประชุมจุดชมวิวเหมืองแร่ ตำบลสะ วันที่ ห้า พฤษภาคม กิจกรรมเดินรณรงค์เคาะประตูบ้าน เชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสามตำบล ตำบลเชียงม่วน ณ บ้านท่าม่านหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านมาง ณ บ้านปะแขมใต้หมู่ที่ สี่ และบ้านปะแขมเหนือหมู่ที่ แปด ตำบลสะ ณ บ้านสะกลางหมู่ที่ สิบสอง วันที่ เก้า พฤษภาคม กิจกรรม หก สัปดาห์ ประชาธิปไตย รณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ณ ลานพระบรมราชอนุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยพะเยา และรอบเมืองอำเภอเมืองพะเยา วันที่ สิบ พฤษภาคม นางพานิสาเชื้อเมืองพาน พร้อมด้วยนางสมจิตสมัคร เข้าร่วมประชุมหารือ แนวทางการส่งต่อเด็กที่มีอายุเกณฑ์ไม่พ้นการศึกษาภาคบังคับ เข้าเรียนในสังกัดสำนักงานกศน ณ ห้องประชุมภูลังกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพะเยาเขตสอง วันที่ สิบสาม ถึงสิบสี่ พฤษภาคม คณะครูและบุคลากรที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ การเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดพะเยา รับอุปกรณ์การเลือกตั้งและร่วมเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งสสในพื้นที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เข้าร่วมโครงการอำเภอร่วมใจทำบุญเนื่องในวันพระณวัดไทยสุภาพหมู่ที่ห้าตำบลเชียงม่วน วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ครูปิติพลวงกระโซ่และครูนงนภัสสมภารเข้าร่วมเวทีสรุปผลลัพธ์การดำเนินงานโครงการและถอดบทเรียนการดำเนินงานโครงการเพื่อยกระดับการขยายผล โครงการเสริมสร้างสุขภาพขนาดเล็กและโครงการเปิดรับทั่วไปในระดับพื้นที่จังหวัดพะเยา ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานสหกรณ์และเกษตรจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤษภาคม ครูพิภพสายคำ ครูกศน.ตำบลเข้ารับการอบรมพัฒนาบุคลากรหลักสูตร การสร้างสื่อการเรียนรู้แบบ motion infographic ณ ห้องประชุมพวงชมพู สถาบันกศน.ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นางพานิสาเชื้อเมืองพาน พร้อมด้วยครูอุดรคำบุญเรือง และครูปิติพลวงกระโซ่ เข้าร่วมให้ข้อมูลในการคัดเลือกชมรมผู้สูงอายุดีเด่น ระดับเขตสุขภาพที่หนึ่งภาคเหนือ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ณ ชมรมผู้สูงอายุบ้านป่าแขม หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านมาง ผลการประเมิน ชมรมผู้สูงอายุบ้านป่าแขม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเขต วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลเชียงม่วน ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเชียงม่วน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านมาง และเข้าร่วมกิจกรรมคิกออฟ กิจกรรมหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนร่วมกับอำเภอเชียงม่วน ณ บริเวณถนนด้านหน้าหอประชุมบ้านแพทย์หมู่ที่สอง ตำบลบ้านมาง วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคม ร่วมเป็นวิทยากรหลักสูตรการขายออนไลน์ ดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสะ ร่วมกับสกร.อำเภอเชียงม่วน ณ ศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลสะ โรงเรียนบ้านสะ หมู่ที่สิบสอง ตำบลสะ ภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย วันที่หนึ่งพฤษภาคม นางพานิสาเชื้อเมืองพาน เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเชียงม่วน ครั้งที่ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสะ วันที่สองพฤษภาคม นางณัฐกิตานาลตะ เข้าร่วมการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา วันที่สามพฤษภาคม ประชุมติดตามงานบุคลากร สกร.อำเภอเชียงม่วน เพื่อติดตามงานของบุคลากร และวางแผนการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม นางพานิสาเชื้อเมืองพาน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเชียงม่วน ครั้งที่หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรเชียงม่วน ชั้นสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านมาง
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลาย มากมายไปด้วยของดี